ครับสวัสดีครับผมช่างพิช แพงแสงครับวันนี้จะมารีวิวการปรับปูนเซลล์แล้วก็ปรับระดับครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากลูกค้าที่เป็นหมอครับผมเพื่อนให้มาวัดหน้างานประเมินราคาปรับปูนทั้งหมดแล้วก็ ปูนที่จะเตรียมปูกระเบื้องยางต้องเป็นยังไงปูนที่เหมาะสำหรับการปู SPC ต้องเป็นยังไงนะครับพี่สิมาแนะนำอันนี้คือ พื้นทั้งหมดของนี่นี่ครับ ไทยมันนี่เบิ้งเห็นเป็น step ให้มันเห็น step ลุก พื้นตัวนี้จะเป็น step นะครับตัวนี้จะเป็นการกระเบื้องเดิมที่รื้อออกแล้วนี่ ที่รื้อออกแล้วตัวนี้ก็เขาลงเทปรับระดับขึ้นก้อนให้มันทอกันประมาณ3 เซนคือพื้น ปูนเชื่อมปูนนี่ต้องให้ระดับต้องให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ แล้วก็พื้นตัวนี้จะเป็นปูกระเบื้องยางแบบกาวก็ต้องเป็นลงปูนเซลล์นะครับ เซลล์ที่มาตรฐานที่พีทใช้นี่พีทจะแนะนำเลยเป็นของคาเด็กนะครับ จะมีราคาแพงหน่อยแต่ก็คือคุณภาพ ครับถ้าผู้รับเหมาเจ้าไหนเอาไปใช้แล้วก็ต้องพูดเหมือนพีทคือว่าโอ้ดี ครับคือเราไม่หลอกทำไม่หลอกขายครับผมคือแนะนำจำยี่ห้อนี้ที่จำมาตรฐาน แล้วก็ส่วนผสมอะไรทางบริษัทปูนเขาบอกมาหมดวิธีการทำเขาแนะนำมาหมดว่า ปูนนี้สำหรับนำไปผสมอย่างนี้จะใช้ปูกระเบื้องยางแบบทากาวหรือชอบถ้าเป็นพื้นชิกล็อกก็มันอาจจะแห้งเร็วกว่าก็ผสมอย่างนี้ใส่ตัวนี้เท่านี้ครับเนี่ยเขาจะมีแนะนำหมดนะครับปูนยี่ห้อนี้ ก็คือ ตัวนี้ หน้างาน ยังไม่ได้ครับตัวนี้ต้องมาเทช้อปปิ้งขึ้นอีกแล้วก็ให้ได้ฝั่งนี้ ครับผม ครับเดี๋ยวตามมาดูหน้าบันไดนะครับเราจะปรับยังไง ครับ พื้นที่นี่ก็ประมาณ120 ตรมนะครับ ยังไม่ได้รวม ครับ ครับผมมานี่มา ครับตรงนี้นะครับนี่ช่องไฟพวกนี้เราก็จะให้เขาเก็บเราก็จะเก็บ ก็คือจะปิดเนี่ยครับ ถ้าเทหนาปูนเซลล์ส่วนมากเทหนาจะไม่ได้ไม่เกิน3 เซนนะครับไม่ได้ครับ3 เซน ถ้านอกนั้นเราต้องเปลี่ยนปูนเพราะปูนเซลล์เต็มที่มันจะได้แค่เซนหนึ่งถึงไม่เกิน2 เซน ครับผมเซนหนึ่งเพราะมันปรับหน้าเรียบ ครับพื้นที่ที่เซลล์จะปรับได้ก็คือพื้นที่ประมาณนี้ครับ แต่พื้นที่อย่างนี้ไม่สามารถปู SPC ได้นี่แหละที่ผู้รับเหมาเขาเถียงกับเจ้าของบ้านทางคุณหมออยู่ว่ามันสามารถปู SPC ได้อันนี้นะครับพื้น SPC หนา5 มิลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยถ่ายกันใกล้ๆนี้อย่างนี้นะครับ มันปูไม่ได้ครับถ้าปูได้ก็คืองานไม่ร้อยแล้วก็ไม่ดีเดินมันก็ได้รื้อครับเนี่ยมันเป็นปูนอย่างเงี้ย ครับเนี่ยมันเป็นปูนที่ กระโดกกระเดดเป็นหลุมเป็นเนินเป็นแอ่งนะครับ เนี่ยที่ผู้รับเหมาบ้านเขาบอกว่าตามบอกลูกค้าว่าทำไมจะปูไม่ได้พื้น SPC แข็งไม่ใช่กระเบื้องยางเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ครับพื้น แต่กระเบื้องยางมันก็จริงกระเบื้องยางคือมันต้องเรียบหน้าเรียบเหมือนขัดมัน แต่ถ้าเป็น SPC มันต้องได้ระดับ ก็คือไม่ให้ระดับมันหนีกันมาก เพราะเวลาเหยียบมันจะรู้สึกเหมือนตกหลุมครับผม มานี่ครับ <coughs> แล้วก็ เนี่ยครับพื้นตัวนี้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพื้นวีว่าบอร์ดเนี่ยปูกระเบื้องยางได้เลยครับ ไม่ต้องทาใช้เซลล์นะครับ ไม่ต้องใช้ปูนอะไรเลยคือพื้นนี่มันเรียบ ครับ ก็เหมือนวีว่าบอร์ดหน้ามันจะเลี่ยมๆคล้ายๆกระเบื้องแกรนิโต้คือปูกระเบื้องยางจะดีเหมือนกัน ครับผมแต่ข้างนอกนี่คือเราต้องปรับเซลล์ครับผม ครับผมเดี๋ยวตามลงมาดูข้างล่างนะครับ <coughs> ข้างบนมีแค่นี้ ตามมา <coughs> ครับเดินดีๆนะครับคุณท้องครับ <coughs> มาดู <coughs> อันนี้ก็เช่นกันครับ <coughs> ครับอันนี้จะเป็นกระเบื้องยางนี่ อันนี้คือขัดมันแล้วแต่ยังไม่เสร็จแล้วคราวนี้ขัดมันปูนขัดมันแห้งก่อนเนี่ยอันนี้เป็นไม่ใช่ขัดมันแล้วถามว่า ขัดมันนี่มันทำได้ไหมทำได้แต่มันจะใช้เวลานานเพราะเราต้องใช้คอปเตอร์ต้องใช้ขั้นตอนหลายหลายรายการ ครับกว่าจะเป็นปูนขัดมันได้เขาก็เลยทำปูนเซลล์ตัวที่พิษจะนำมาให้ลูกค้านี่แทนคือมันใช้งานเร็วถ้าขัดมันนะครับดูพื้นเนี่ยฝั่งนี้ ขัดมันครับแต่มาฝั่งนี้ปูนเนื้อปูนเดียวกันแต่คนขัดเขาทำไม่ทันปูนแห้งมันก็จบเลยครับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปูนขัดมันแล้ว เหมือนทรายเนี่ย ทรายครับแต่ตรงนี้มันขัดมันแล้ว ก็เหมือนพูดง่ายๆเหมือนช่างขัดมันเขาทำไม่ทันมันก็แห้งแห้งมันก็กลายเป็นไม่ใช่ขัดมัน ครับ ปูนขัดมันครับถ้าช่างบ้านเราเขาทำเขาเรียกปูนขัดมันอย่างเงี้ยแต่มันทำหน้าใหญ่ไม่ได้ครับมันไม่มีคนขัดใครจะไปนั่งขัดเมื่อยครับอย่างเจอหน้างาน400-500 ตลมแต่ถ้าเจ้าไหนผู้รับเหมาเจ้าไหนเขามีเครื่องขัด มันก็เร็วแต่มันก็จะเลอะเห็นไหมครับเปลืองเนี่ย เห็นไหมรอยเครื่องขัดรอยเนี่ย เลอะเทอะไปหมดครับแต่ถ้าใช้เป็นปูนเซลล์ตัว ยี่ห้อคาเด็กที่พีทนำมา แนะนำให้คุณหมอเรียกใช้นะครับก็คือตัวเนี้ย ปรับปูนตัวนี้ลงไปนะครับแทนปูนขัดมัน ครับไม่ต้องจ้างช่างขัดมันครับจ้างช่างปรับระดับมาถามเขาว่าปรับระดับได้ไหม ปรับให้ระดับพื้นให้ใกล้เคียงกันให้ดีไม่ให้เป็นหลุมเป็นเนินเป็นแอ่งนั่นแหละครับแล้วก็ให้เขาใช้ปูนตัวนี้เราก็มีสูตรส่วนผสม ครับแต่ละช่างอาจจะใช้ไม่แต่พีทเอามาตรฐานของทางโรงงานแนะนำมาว่า พื้นนี้สำหรับปูกระเบื้องยางพี่ต้องใช้แบบนี้ พื้นสำหรับปู SPC ต้องใช้แบบนี้ครับผม ครับก็โฆษณาก็ขายของด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ 0811225835 นะครับ นี่เห็นเรียบๆอย่างนี้ยังปูไม่ได้นะครับ มาใกล้ๆ <coughs> เนี่ย <coughs> ฝั่งนี้ปูได้ครับแต่ฝั่งนี้มาเป็นเนื้อปูนเดียวกัน แต่เขาขัดมันไม่ทันครับ มันก็เลยกลายเป็น ปูนหยาบเหมือนเดิม แล้วจะปูกระเบื้องยางแบบทากาวก็ปูไม่ได้ครับก็จบคราวนี้ต้องมาไล่ยังไง จะมาไล่ขัดใหม่ มันแห้งแล้วครับ มันยากมีแต่ไล่ปรับใช้เซลล์ทับทั้งเซลล์ทั้งที่ขัดมันไปด้วยเนี่ย ครับนี่แหละคือก็เหมือนผู้รับเหมาบ้านเราครับ อย่างตามนวัตกรรมที่เขาผลิตออกมาอย่างที่เนี่ยจะเน้นนวัตกรรมใหม่คือมันได้มันเร็วแล้วคุณภาพก็สูงครับตอนนี้เขารับประกันชาเด็กเขารับประกันจากโรงงานมาเลย ครับผม อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจปรับปูนเทระดับ พร้อมทั้งปูพื้น SPC กระเบื้องยางปาเก้ไวนิล ครับผมบัวปูนบัวฝ้าบัวโรมันรอบบ้านครับผมช่างพีทแพงแสง ขอนแก่น 0811225835 ครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สู้ๆครับพี่น้องไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับ